ในคลิปนี้เป็นเครื่องมือสำหรับดักหนู มีชื่อเรียกหลายๆชื่อ บางก็เรียกว่าอีเทิ้ง บางก็เรียกว่าขุบ บางก็เรียกว่าตีนช้าง หรือฟ้าทับเหว หรือคันหลุบ ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกของแต่ละท้องที่นะครับ แต่เจ้าอีเทิ้งเนี่ยก็ทำมาจากแผ่นไม้เนื้อแข็งสองแผ่น โดยให้ไม้ทั้งสองแผ่นนั้นประกบกัน ไม้แผ่นบนจะหนามาก โดยหนากว่าเจ้าแผ่นล่าง ความหนาของไม้แผ่นบนนั้นจะหนาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเห็นจะได้ หน้ากว้างของไม้ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเช่นกัน การที่ใช้แผ่นบนหนาๆ ก็เพราะว่าต้องมีน้ำหนักถ่วง เพื่อทุบหนูให้ตาย ส่วนไม้แผ่นล่างจะบางกว่า โดยทำไม้ตั้งขึ้นเป็นเสาเล็กๆสองเสา ตีประกบกับด้านข้างของไม้แผ่นล่าง ไม้แผ่นบนนั้นทำร่องให้ลึก ไม้จะได้หล่นไปตามร่องได้ ไม้อีกท่อนหนึ่งก็เจาะเดือยเข้ากับไม้แผ่นบน ซึ่งเจาะเป็นรูตรงกลาง ตีไม้คานยึดปลายเสาของไม้ทั้งสามเสานั้น ไม้แผ่นล่างก็จะทำเป็นกับดัก ซึ่งมักจะทำด้วยแผ่นสังกะสีบ้าง หรืออาจจะทำด้วยไม้ก็ได้ ใช้ลวดร้อยปลายแผ่น ปลายลวดนั้นก็ทำเป็นห่วงกลมๆ เพื่อขัดกับปิ่นที่ทำเป็นเดือย ใช้เชือกมัดกับโคนเสาไม้ท่อนกลาง มัดปิ่นที่ปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็ยกไม้แผ่นบนให้สูงสุดระยะ เอาปิ่นที่ทำเป็นเดือยขัดกับห่วงลวด ที่ทำเป็นแผ่นสังกะสี หรือที่เป็นไม้ที่เราวางเหยื่อดัก บางคนก็ใช้ข้าวเปลือก หรืออาจจะเป็นอาหารชนิดอื่นๆ ซึ่งสามารถทำเป็นเหยื่อล่อหนูไว้ เมื่อหนูเข้ามากินอาหาร ก็จะไปเหยียบไอ้เจ้าแผ่นสังกะสีที่เราวางดักไว้ ห่วงลวดก็จะหลุดจากปิ่นที่ขัด ไม้แผ่นบนก็จะร่วงลงมาทับหนูตาย เจ้าอีเทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดักตามบ้าน ไม่นำไปดักในนา ก็เพราะว่ามันมีน้ำหนักมาก ยากต่อการยกไปยกมา การดักหนูในท้องนานั้นน่ะ จะใช้ด้วงหรือฟ้าลั่น ครั้งละหลายหลายสิบอันนั่นเอง